คุณผู้ชมครับ ถ้าจะถามหาข้อดีที่พอมีอยู่บ้างของโควิด สิบเก้า เนี่ย ผมก็ว่าเป็นเรื่องที่สามารถพาองค์กรต่างๆเนี่ยก้าวข้าม Digital Transformation ได้สำเร็จนะครับ แล้วก็รวดเร็วขึ้น เพราะว่าทุกสิ่งอย่างมันมาเร่งทำให้เป็นจริงได้ในเรื่องดิจิทัล หลากหลายองค์กรก็เรียกว่าปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการทำงานกันอย่างสิ้นเชิงนะครับ ให้พนักงานอยู่บ้านยังคงจ้างไว้แหละ แล้วก็ใช้ซอฟต์แวร์ขององค์กรผ่าน SaaS Software as a Service อันนี้เป็นบริการนะครับ ไม่ต้องติดตั้งซอฟต์แวร์ลงบนเครื่องพนักงาน แต่ว่า Access เข้ามาด้วยอินเทอร์เน็ต แล้วก็มาใช้งานบนแพลตฟอร์มออนไลน์ ก็มีหลากหลายตัวนะครับ ที่ใช้คลาวด์ทำงานกันอย่างง่ายๆ Microsoft สามหกห้า Google Drive Slack หรือแม้กระทั่ง Box นะครับ ซึ่งหลากหลายองค์กรก็มองว่าเออดีประหยัดค่าใช้จ่ายกว่าเดิม แล้วก็ไม่ต้องเหนื่อย backup เพราะว่ามันอยู่บนคลาวด์แล้วนี่จะต้องไป backup อะไร ความคิดแบบนี้อาจจะเป็นการประมาทก็ได้นะครับ เพราะว่าข้อมูลขององค์กรถ้าขึ้นชื่อว่ามีความสำคัญนะครับ อาจเกิดเหตุผิดพลาดบางประการทำให้ข้อมูลหายวับหายไปหมดเลยก็ได้ ฉะนั้นวันนี้ฮะเราจะมา beartai กันหน่อยว่าในการทำงานแบบ SaaS ยุคใหม่ๆนี้ Software as a Service มันมีความเสี่ยงอะไรบ้างที่เราต้องรู้ และเราจะป้องกันไม่ให้เกิดความผิดพลาดต่างๆที่เกิดขึ้นบน SaaS ได้ยังไง วันนี้beartai ให้ทราบครับ หลายองค์กรที่เลือกใช้ Software as a Service นะครับอาจจะทราบหรือไม่ทราบถึงข้อกำหนดที่เขาเรียกว่าการรับผิดชอบร่วมกัน ภาษาอังกฤษใช้คำ Share Responsibility Model กล่าวคือเราจะต้องรับผิดชอบข้อมูลของเราเองนะครับ แม้ว่ากำลังใช้แพลตฟอร์มหรือ Software as a Service ของเขา ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ มันอาจเกิดกรณีที่ User จำนวนมากขององค์กรเนี่ย ใครบางคนไปเผลอกดลบไฟล์บางไฟล์ แล้วเกิดรู้ช้า ไม่รู้ก่อน สิบสี่ วันหรือ สามสิบ วันตามข้อกำหนดของแต่ละแพลตฟอร์ม การจะขอกู้คืนไฟล์เหล่านั้นไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่ามันจะสูญหายมลายไป นี่ก็เป็นสิ่งที่อาจเกิดขึ้นได้ครับ เพื่อเป็นการป้องกันข้อมูลที่สำคัญของธุรกิจนะครับ ก็ต้องทำให้สิ่งที่อยู่บนคลาวด์นั้นปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งในวิธีการนั้นนั่นก็คือการ backup นั่นเอง backup ข้อมูลทั้งทั้งที่มันอยู่ใน SaaS หรือมันอยู่ในคลาวด์นี่แหละครับ เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่จะมีข้อมูลสำรองเสมอเพื่อเกิดการผิดพลาดขึ้นสำหรับบริการสำรองข้อมูล SaaS ที่beartai มาแนะนำในวันนี้ก็มีอยู่ สอง ตัวนะครับ นั่นก็คือ Veritas NetBackup SaaS Protection และ Veritas Enterprise Vault.cloud สอง ตัวนี้แน่นอนครับว่าสร้างโดย Veritas Technology ซึ่งในไทยหลายคนก็คุ้นหู แต่บางคนที่ยังไม่รู้จะบอกว่าในต่างประเทศ เขาเป็นเบอร์หนึ่งด้านการสำรองข้อมูลสำหรับองค์กรเลยนะครับ โดยปัจจุบันนี้มีองค์กรที่ใช้งานมากกว่า ห้าหมื่น ราย และได้รับการยอมรับจากองค์กรชั้นนำทั่วโลกมากกว่า สามสิบ ปี นอกจากนี้ยังได้รับการจัดอันดับให้เป็นผู้นำหรือ leader ในด้านการปกป้องข้อมูลมาอย่างต่อเนื่อง ตลอดระยะเวลา สิบหก ปีเลยแหละครับ เรามาดูโซลูชันของ Veritas NetBackup SaaS Protection ตัวแรกกันก่อนนะครับ นี่เป็นบริการ Backup and Recovery นะครับที่ออกแบบมาเพื่อปกป้องข้อมูลของ SaaS Application ทั้งหลาย อย่าง Microsoft สามหกห้า SharePoint Microsoft Teams Google Drive Slack Box โอ้โห หลากหลายจริง ๆ โดยข้อมูลขององค์กรคุณจะถูกสำรองไปจัดเก็บไว้บน Cloud Platform ของ Veritas และสามารถจะกู้คืนกลับมาได้เมื่อเกิดปัญหาครับ จะเรียกว่าเป็นบริการ Backup as a Service ก็ไม่ผิดนะครับ สุดยอดไปเลย เรียกง่ายๆก็คือ Backup จาก Cloud สู่ Cloud Cloud ของเขามาเป็น Cloud ของเรา ทั้งนี้ทั้งนั้นจุดเด่นก็คือ Data Protection ปกป้องข้อมูลไม่ให้หายไปไหนครับ แม้ว่าจะเกิดจากการกระทำของมนุษย์ที่เรียกว่า human error นะเผลอกดผิดลบไปยังอยู่ เพราะมี backup ใช่ไหมครับ ในขณะเดียวกันหากถูกโจมตีนะ malware ransomware ซึ่งเดี๋ยวนี้โจมตีองค์กรกันเยอะเนี่ย ข้อมูลก็จะถูกปกป้องไว้ทั้งหมดเช่นเดียวกันครับ เรื่องนี้เหมาะกับใคร ก็เหมาะกับองค์กรขนาดกลางถึงขนาดใหญ่มากๆนะครับ user ตั้งแต่พันคนจนถึง หมื่น คน โอ้หลากหลายคนใช้แน่นอนโอกาสผิดพลาดอาจเกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะเรื่องของ malware ransomware ทุกวันนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันรบกวนองค์กรอยู่พอสมควรนะครับ ทีนี้วิธีการฮะเขาสามารถจะ backup แบบไม่จำกัดและขยายไปได้เรื่อยๆ โดยที่การถ่ายโอนข้อมูลเนี่ยทำได้เร็วมากๆนะครับเขามี เอ พี ไอ ก็คือส่วนเชื่อมต่อซอฟต์แวร์ใช่ไหมครับทำการดึงข้อมูลเอากลับมาใช้ได้โดยเร็วที่สุด แถมมี web console ก็คือหน้าตาของแผงควบคุมผ่านหน้าเว็บเบราว์เซอร์เลย มีการกำหนดสิทธิ์ Active Directory Integration ทำให้ผู้ใช้งานสามารถจะลงชื่อใช้งานครั้งเดียวแบบ Single Sign-On ได้ หรือจะยืนยันตัวตนแบบ Multi-Factor Authentication ร่วมกับ Azure Ad ก็ได้นะครับ การระบุตัวตนของผู้ใช้งานจึงทำได้อย่างครบถ้วน แล้วก็ส่งผลให้การบริหารจัดการ การกำหนดนโยบายการสำรองข้อมูล และสิทธิ์ในการใช้งานทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ และก็มั่นใจได้ว่าข้อมูลจะมีความปลอดภัยอย่างแน่นอนแล้วครับ นอกจากนี้ NetBackup SaaS Protection ใช้สถาปัตยกรรมแบบ Single Tenant กล่าวคือสร้างพื้นที่เพื่อองค์กรของเราคนเดียวไม่เกี่ยวกับใคร ไม่ต้องไปแชร์พื้นที่กับคนอื่น หรือบริษัทอื่นอีกเลย คลิปนี้ศัพท์เทคนิคเยอะสักนิดหนึ่งนะครับ ทั้งนี้ก็เพื่อตรงตามชื่อของมาตรฐานความปลอดภัยต่างๆ คุณผู้ชมฟังไว้ให้ชินนะครับ เวลาไปสื่อสารคุยกับผู้ดูแลระบบจะได้เข้าใจได้โดยง่าย ด้านความปลอดภัยของข้อมูล NetBackup SaaS Protection ได้รับการรับรองมาตรฐานแบบ เอส โอ ซี ทู Compliance ซึ่งเป็นแนวทางปฏิบัติตามกฎระเบียบขององค์กร ด้านการจัดเก็บข้อมูลในระบบคลาวด์หรือจะเรียกชื่อกันเต็มๆ เอส โอ ซี คือ Service Organization Control ทู ซึ่งเป็นมาตรฐานสากลครับสำหรับผู้ให้บริการบนคลาวด์ที่เขาใช้กันทั่วโลกเลย อีกทั้งความสามารถในการเป็น Security Hardening ก็คือเข้ารหัสแบบ end to end การเข้ารหัสแบบนี้นี่ทำตลอดรอดฝั่งนะครับ ต้นทางระหว่างทางปลายทางเข้ารหัสไว้หมด ไม่มีใครจะไป ดึงออกมาใช้ได้ อีกทั้งยังมีการกำหนดสิทธิ์ในรูปแบบของ อาร์ แบค ก็คือ Role Based Access Control ตรงนี้กำหนดได้หมดนะครับว่าผู้ใช้แต่ละคนเนี่ยจะใช้งานตรงไหนได้บ้าง เข้าถึงอะไรได้บ้าง เพื่อให้มั่นใจว่าข้อมูลที่เก็บไว้จะปลอดภัยหายห่วงครับ โดยการกู้คืนข้อมูลนั้นก็มีอยู่หลายระดับนะครับ ถ้าระดับย่อยสุดก็จะเรียกว่า Granular ก็คือการกู้คืนแบบทีละไฟล์ หรือจะกู้อีเมลรายฉบับ อันนี้ใช้กู้แบบเฉพาะเจาะจง เพื่อความรวดเร็วในการกู้คืนข้อมูลเลยครับ หรือจะเป็นระดับใหญ่เขาเรียกว่าระดับ bulk bulk คือการกู้คืนข้อมูลแบบทั้งองค์กรเลย ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะใช้กู้คืนเรื่องปฏิทินงาน เรื่องจดหมายอีเมลที่อยู่ใน OneDrive อ่าหรือแม้กระทั่ง SharePoint หรือ Microsoft Teams อันนี้ก็จะสามารถกู้คืนได้ด้วย ไม่ต้องไปพึ่งพาคลาวด์ของ Microsoft อย่างเดียวครับ โดยองค์กรใหญ่ ๆ ที่ต้องการกำหนดนโยบายนะครับในหลากหลายรูปแบบนี้สามารถทำได้เลย ไม่ว่าจะเป็นนโยบายด้านการกู้คืนข้อมูล หรือว่านโยบายในการเข้าถึงสิทธิ์ในการใช้ข้อมูลต่างๆ ผู้นำองค์กรทำเลยครับ หรือจะเป็นฝ่าย ไอ ที ก็ได้ สามารถกำหนดนโยบายว่าจะยืดหยุ่นแค่ไหน หรือแม้กระทั่งจะเรียกใช้ข้อมูลแบบตลอดเวลาขนาดไหนอย่างไร สามารถจะทำการควบคุมการ backup ในรูปแบบ geolocation ได้ กล่าวคือองค์กรสามารถกำหนดนโยบายการสำรองข้อมูลอัตโนมัติในระดับภูมิภาคได้ โดยใช้ข้อมูลตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ Azure Active Directory โดยเฉพาะคุณสมบัติ Data Location ที่ต้องการครับ เพื่อให้แน่ใจว่าข้อมูลสำรองทั้งหมด จะถูกจัดเก็บโดยอัตโนมัติในภูมิภาคเดียวกันกับข้อมูลต้นฉบับได้ ว้าว ด้วยวิธีการลงทะเบียนกล่องจดหมายของผู้ใช้ และก็ไซต์ของ OneDrive พร้อมกำหนดนโยบายการสำรองข้อมูลที่เหมาะสมได้โดยอัตโนมัติครับ ซึ่งการสำรองข้อมูลแบบหลากหลายภูมิภาคแบบนี้ จะสามารถทำผ่านคอนโซล การจัดการแบบรวมศูนย์ที่เดียวได้เลย นอกจากนี้ Veritas ยังสร้างดัชนีเนื้อหาที่ช่วยให้องค์กรสามารถดำเนินการค้นหาครั้งเดียว Single Search กดปุ๊บเจอข้อมูลที่ถูกจัดเก็บไว้ในทุกๆภูมิภาคได้อย่างรวดเร็วมากๆครับ หรือจะเป็นการขอเรียกข้อมูลทางกฎหมาย หรือแม้กระทั่งการตรวจสอบการปฏิบัติตาม compliance audit ต่างๆ องค์กรใหญ่นี่เขาจำเป็นจะต้องมีฟีเจอร์เหล่านี้เพื่อรอการตรวจสอบได้ครับ และเราก็ทราบมาว่าในเวอร์ชันถัดไปของ Veritas NetBackup SaaS Protection เนี่ยจะสามารถทำงานร่วมกันกับ Veritas NetBackup Platform อันนี้ผมถือว่าเป็นจักรวาลของ Veritas เลย โอ้โห มีอีกหลากหลายความสามารถมากมายที่จะเติมเต็มเสริมกันมาอีกในอนาคตครับ อีกโซลูชันหนึ่งของ Veritas เรียกว่า Enterprise Vault Cloud ตรงนี้คืออะไรครับ คือการเก็บสำรองอีเมลทุกฉบับเท่าที่องค์กรนั้นเคยมี โอ้โห ปกตินี่เราใช้แพลตฟอร์มออนไลน์ใช่ไหมครับ เราก็ไปใช้ Microsoft สามหกห้า นะก็มี Outlook ใช่ไหมหรือแม้กระทั่ง Google G Suite ตรงนี้ก็เป็น Gmail ต้องยอมรับนะว่าเวลาข้อมูลบนคลาวด์เต็มเราก็ลบทิ้ง แต่ทั้งนี้ครับองค์กรจะไปให้ลบทิ้งหมดตามใจพนักงานทุกๆคนไม่ได้ ต้องมีการเก็บ backup ผมเรียกสิ่งนี้ว่าเป็นห้องนิรภัยของการเก็บอีเมลบริษัททุกฉบับครับ จุดเด่นที่ Veritas เนี่ยเขาใส่ไว้ให้ใน Enterprise Vault Cloud ก็คือจะมีระบบการเก็บแบบ e-discovery ครับ ตรงนี้สำคัญนะฮะ สามารถจะค้นหาข้อมูลที่มีความผูกพันกันอย่างยาวนานอ่าผมยกตัวอย่างข้อมูลเกี่ยวกับกฎหมาย เวลามีคดีความกันที บางคดีนี่กินเวลาเป็น สิบ ปีนะครับ โอ้พนักงานบางคนก็ออกจากบริษัทไปตั้งนานแล้ว ทำยังไงให้ติดตามข้อมูลเหล่านั้นได้ล่ะครับ ฉะนั้นเนื้อหาและวิธีการที่ Enterprise Vault Cloud จะทำการ Backup สำรองไว้ให้เนี่ยมันจะสามารถสืบค้นได้ตามนโยบายการจัดเก็บรักษาข้อมูลที่เรียกว่า Data Retention Policy แล้วก็ไปสอดคล้องกับพรบข้อมูลส่วนบุคคล พี ดี พี เอ ที่กำลังจะออกมาบังคับใช้นะครับ แล้วก็รวมไปถึง จี ดี พี อาร์ ของยุโรปด้วยครับ นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์ที่เมื่อผมศึกษาแล้วผมก็ยังทึ่งนะครับว่า อ๋อ องค์กรยักษ์ใหญ่ระดับโลกเนี่ยเขาควบคุมการสื่อสารภายในองค์กรได้ยังไง Enterprise Vault Cloud มีความสามารถในการดึงเอาการสื่อสารทั้งองค์กรเนี่ยมารวมศูนย์ผ่านทางช่องทางเดียวกันได้ กล่าวคือพนักงานทั้งองค์กรเนี่ยสมมุติเป็นพันเป็นหมื่นคน ส่ง เอส เอ็ม เอส ข้อความสั้นใช้ WhatsApp คุยกัน แชทบนโซเชียล หรือแม้กระทั่งการแลกเปลี่ยนไฟล์เอกสารบน Microsoft SharePoint เนี่ยเอามาผ่านช่องทางเดียวกันได้ครับ เพื่อให้ง่ายต่อการตรวจสอบและติดตาม ผมเชื่อว่าองค์กรที่เขาจะใช้รูปแบบการสื่อสารแบบรวมศูนย์นะครับ ก็น่าจะต้องมีการเซ็น consent หรือพนักงานเซ็นยินยอมในสัญญาการจ้างงานก่อน รู้ตัวก่อนแล้วว่ามาอยู่ในองค์กรนี้สื่อสารกันข้อมูลจะถูกรวมกันเพื่อเก็บเป็นหลักฐานนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งที่ทุกองค์กรต้องมีฮะคือการทำ native journaling อันนี้คือทำกับระบบอีเมลองค์กรนะครับ กล่าวคืออีเมลทุกฉบับ ไฟล์แนบทุกชิ้น หรือแม้กระทั่ง Metadata คือข้อมูลที่เวลาพิมพ์คุยกันเนี่ยมีการจำแนกทำ time stamp ไว้ บันทึกเวลาว่าฉบับไหนก่อนหลัง รวมถึงการทำลายเซ็นกำกับเนื้อหาที่จะเก็บแบบถาวรนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า unique signature เพื่อให้มั่นใจได้ว่าเวลาจะสืบค้นเนี่ยจะต้องได้รับความรวดเร็วแล้วก็ถูกต้องแม่นยำครับ สุดท้ายครับ Enterprise Vault Cloud ของ Veritas ยังมีความสามารถ Compliance Audit นะหรือการตรวจสอบตามมาตรฐานที่ตรงตามพรบข้อมูลส่วนบุคคล พี ดี พี เอ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องจำเป็นแล้วในปัจจุบันนะครับ อีกทั้งยังมีความสามารถในการจำแนกข้อมูลในอีเมลแต่ละฉบับได้อ่าอันนี้ถือว่าดี ฉะนั้น Veritas Enterprise Vault Cloud คือเรื่องจำเป็นสำหรับการสำรองข้อมูลอีเมลขององค์กรครับ คุณผู้ชมครับ ผลิตภัณฑ์ทั้ง สอง ตัวที่แนะนำในวันนี้ก็เป็นโซลูชันที่น่าสนใจไม่น้อยสำหรับ Veritas นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นกองบรรณาธิการ beartai ก็ต้องให้ข้อสังเกตคุณผู้ชมด้วยฮะ Veritas เป็นบริการปกป้องข้อมูลจากการ backup เก็บไว้นะครับ ฉะนั้นไม่ใช่การป้องกันการโจมตีบนเครือข่าย ฉะนั้นองค์กรใดที่ต้องการ Security ด้านอินเทอร์เน็ต Secure สูงๆเนี่ยก็ต้องหาผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องเหล่านั้นเอามาใช้ป้องกันการถูกโจมตีด้วย แต่ทั้งนี้นะครับสำหรับผมผมคิดว่าถ้าเราปกป้องข้อมูลด้วยการ backup ไว้ดีแล้ว โจมตีก็โจมตีไปครับ เพราะว่ายุคนี้ยังไงก็ Cloud Computing ถ้ามันเกิดขึ้นกับเขาเราไม่ต้องเดือดร้อนเพราะเรามี Veritas Backup ไว้ให้เราแล้วไงครับ รีวิวที่ดีต้องมีราคา Veritas Thailand เลือกวางราคาให้กับการใช้งาน Veritas NetBackup SaaS Protection เริ่มต้นที่วันละ สาม บาทต่อ หนึ่ง ผู้ใช้ครับ โอ้โห องค์กรท่านมีกี่คนก็คูณ สาม บาทไปนะครับต่อวัน โดยที่การใช้งาน Enterprise Vault Cloud ก็เช่นเดียวกันครับ สาม บาทต่อวันต่อ หนึ่ง ผู้ใช้เช่นเดียวกันนะครับแหมพอตีราคาออกมาเป็นแบบนี้ก็ทำให้องค์กรสามารถจะคิดค่าใช้จ่ายต่อหัวต่อพนักงานได้โดยง่ายขึ้น โดยที่ไม่ต้องซื้อระบบมาติดตั้งไว้เองนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นการเช่าใช้ในรูปแบบคลาวด์แบบที่เรากำลังเข้าถึงบริการใหม่ๆได้อีกเพียบเลยครับ ซึ่งค่าใช้จ่ายดังกล่าวนี้เมื่อเทียบกับมูลค่าของข้อมูลที่เป็นทรัพย์สินที่มีค่าขององค์กรคุณ เราเชื่อว่าแลกกันไม่ได้จริงๆนั่นแหละครับ ใช้เถอะ ซึ่งราคานี้ก็เป็นราคาโปรโมชั่นนะครับที่ทางฝั่ง Veritas เนี่ยเขาจะตรึงราคาไว้ถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด คือปีนี้เท่านั้น ถ้าสนใจคุณก็สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยนะครับ หรือจะคลิกลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้ เพื่อติดต่อ Veritas Thailand โดยตรงได้ง่ายๆครับ